ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้า
โอ้โหคมเป๊บ แหลมเป๊บเลยท่านผู้ชม นี่คือ หน่ออินทผลัมเนื้อเยื่อสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามคือบางคนบอกว่าโหสูงท่วมหัววิเชียรแล้วไม่ใช่ครับผมเอามาวางอยู่บนถัง <laughs> เอาให้ชัดเอาให้ชัดคือเห็นชัดๆตรงนี้นะ ท่าน คุณจักราวุธ บุญธัญกรนี่ที่ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีท่านสั่งเข้ามานะครับซึ่งก็สั่งมาหลายหน่อเรื่อยๆทยอยสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจัดในราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ราคาหน่อละเนี่ยหน่อละ 11,000 บาทนะครับ พร้อมกับค่าขนส่งไปด้วยซึ่งค่าขนส่งก็น่าจะหลายบาทอยู่นะ ก็จะใส่ถัง1ใบใส่ไป1แล้วก็อีกใบหนึ่งครอบไปเป็น2ใบ แล้วก็ขนส่งตอนนี้ค่าขนส่งขึ้นไปหน่อยเป็นภาระวิเชียรไปนะครับนุ่นผู้เชี่ยวชาญในการขุดของกระผมเดี๋ยวให้บิ๊กเขาเป็นภาระให้หน่อยให้ดูว่ารากขนาดไหนเป็นไงรากนี่ รากเต็มเลยผู้ชมนะเกิดมาเต็มเรียบร้อยปลอดภัยคือ นะท่านผู้ชมนะขนาดเนี้ย รากของเขาเยอะแยะมากมายขนาดนี้เอาตั้งเหมือนเดิมตั้งเหมือนเดิมนะครับดูคอดูคอดูใบระวังโดนตานี่ท่านผู้ชมครับ ดูคอเขาซะยอดเขาออกมาสวยเลยนะแทงยอดออกมาสวยแล้วก็ตอนนี้ใบของเขาเริ่มที่จะดีดเข้าทรงแล้ว นะครับแรกๆเนี่ยใบของเขาต้นของเขาอาจจะเอียงๆนะเอียงๆหน่อยตามสภาพของหน่อแต่พอเขาออกมาเจริญเติบโตคือตอนเนี้ยเป็นแบบนี้เดี๋ยวเวลาท่านเอาไปปลูกนะครับ เวลาท่านเอาไปปลูกเนี่ยท่านเอาดินออกนะเปลี่ยนดินซะ ใช้ดินของท่าน นะครับแล้วก็ตั้งให้ตรงตอนนี้เอียง <laughs> เอียงแบบนี้ท่านอย่าไปสนใจ นะครับตั้งให้ตรงนะครับพอตรงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็เขาก็เนี่ยตอนนี้ใบของเขาเริ่มทำสวดทรงให้เป็นต้นแล้ว แล้วพอไปลงดินของท่านเนี่ยรากได้เดินดีโอ้โหสวยงามเลยล่ะนะครับ คือไปถึงนี่ผ่าเลยนะผ่าถังเลย เนี่ยถังเนี่ยไม่ต้องเสียดาย ผ่าถังซะนะครับผ่าถังแล้วก็ดินที่มันแข็งๆเปลี่ยน นะครับใส่ดินดีของเราไปเอาลงปลูกซะรดน้ำดำหัว <laughs> สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ก็จะจัดการในการที่จะใส่ถังไปเพื่อจัดส่งให้ท่านอ้าวน้องบิ๊กจัดการให้หน่อย เดี๋ยวเอาถังหนึ่งใบมา ถังหนึ่งใบมาแล้วก็ยกใส่ไปแล้วก็เจาะรูทำลายถังให้เรียบร้อยเพื่อทำการเดี๋ยวรวบใบก่อนรวบใบก่อนนั่นแหละเอาเชือกนั่นแหละ นะครับระวังที่มือรวบใบนะครับ รวบใบซะ ที่ ใช้ยางยืดเนี่ยหนึ่งคือเป็นการรักษา คือจะไม่ทำให้ผิวของต้นไม้เนี่ยเสียหาย ระวังระวังระวังดีดใส่มือนะปึ้งเนี่ย เป็น <laughs> เรื่องเลยนะนี่ มัด เดี๋ยวมัดสองเปลาะเปลาะบนอีกเปลาะหนึ่งนะ มัดไป ระวังมือหนามคมอ่ะ นะครับไปถึงท่านท่านก็ปล่อยออกเลยนะ ไปถึงท่านท่านก็ปล่อยละพอนะพอแล้วพอแล้วอยู่แล้ว นะครับอีกเปลาะหนึ่งส่วนบนเดี๋ยวส่วนบนอีกเปลาะหนึ่ง สวยบาโอ้โหใบนี่สวยงามมากท่านผู้ชมนะครับ นี่คืออินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานนะท่านผู้ชมนะคืออัมเอ็ดดาฮานหน่อเนื้อเยื่อ แต่หน่อเนื้อเยื่อเอาขึ้นไป หน่อเนื้อเยื่อนี่จะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเขามา เกิด เขามาเกิดเขามาขยายนะครับ นะเขามาเกิดเขามาขยายอยู่ ในสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศบ้านเรา เขาก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีเขาก็จะได้คุณลักษณะที่ดี นะครับปรับสภาพเข้ากับ สภาพบ้านเราได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยท่านเอาไปปลูกโอ้โหดีเลยครับ อันนี้ดียิ่งกว่าต้นเนื้อเยื่อที่มานะ คือสภาพความแข็งแรงของเขาเนี่ย หนึ่งก็คือเนี่ยเขาได้มาเจริญเติบโตนะครับได้สารอาหารได้สภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวใส่ถังเลยนะครับ นั่นแหละระวังหนามนะตัดหนามไปนะท่านผู้ชมนะ นี่ให้เห็นให้เห็น ถังมาหนึ่งใบ นะครับแต่ท่านไม่ต้องเสียดายเพราะว่าผมจะเจาะแน่นอน <laughs> ระวังมือนะระวังหนีบมือใส่ลงไปหนึ่งใบกดไปเลย กดไปเลยให้ถึงถังก้นถัง ให้ถึงก้นถังตอนนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ ถังยังได้ขนาดใบนี้อยู่นะครับท่านสั่งมาเฮ้ยยังไงผมก็ส่งให้ท่านได้ เนี่ยได้ สปริงดึงดังดึงดังอ้าวนี่แหละเดี๋ยวก็จะครอบแบบนี้ นะ ครอบแบบนี้สองใบแบบนี้ส่งไปเดี๋ยวจะเจาะรูเพื่อที่จะยึดถังยึดถังยึดต้นให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดรูระบายอากาศหายใจ <laughs> นะอ้าวนะครับ หลังจากเจาะรูแล้วท่านผู้ชมนะเจาะรูเดี๋ยวเราก็จะยึดถัง นี่ถังข้างใน ที่ใส่ต้นอินทผลัมหน่ออินทผลัม นะครับกับถังข้างนอกให้อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดไม่ให้เลื่อน นี่ ต้องป้องกันนะครับป้องกันดินป้องกันดิน นะอย่างดีเลย ทะแยงอย่างนั้นถูกต้อง ครับผมแต่แจ๋วมาก เดี๋ยวส่งขนส่งไปนะครับให้คุณจักราวุธ
แล้วนี่ก็คือผลสดอินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานนะครับรุ่นพิเศษนะจ๊ะท่านผู้ชมนะไอรุ่นนี้เนี่ยผมเรียนท่านไปแล้วว่านะครับลูกเขาใหญ่สีเขาสวยเห็นไหมท่านผู้ชมลูกเขาใหญ่สีเขาสวยเชียวนะครับนะผสมมาอย่างดีหวานกรอบอร่อยเนื้อเขากรอบฟูหนา นะครับรุ่นใหม่รุ่นพิเศษของเรารุ่นนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าเนื้อหวานกรอบสดชื่นชื่นใจ อร่อยหวานนะครับอร่อยมากๆเลยที่สำคัญก็คือลูกของเขาเนี่ยกรอบฟูเนื้อกรอบฟูท่านผู้ชมนะฮะ เป็นสายพันธุ์อินทผลัมอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยน่าสนใจควรที่จะมีปลูกไว้ <laughs> นะท่านผู้ชมนะควรที่จะมีปลูกไว้นะครับการดูแลบำรุงรักษาโอ้ยไม่ยากนะลูกของเขานี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นละสีสวยเชียวนะครับท่านกัดเข้าไปนี่กรอบเลยล่ะท่านผู้ชมกรอบฟูเลยไม่ผิดหวังละสายพันธุ์นี้ท่านผู้ชมนะอัมเอ็ดดาฮานท่านผู้ชมอัมเอ็ดดาฮานนี่รุ่นพิเศษรุ่นพิเศษ ฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยผมยังให้ท่านในราคาพิเศษกันอยู่นะท่านผู้ชมนะราคาพิเศษอยู่ฟรีค่าส่งไปเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากให้ท่านดูผลของเขาสวยๆไปก่อน <laughs> นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นหน่ออินทผลัม เนื้อเยื่ออเมดาฮานะท่านผู้ชมนะ โอ้โหโอ้โหหนาม <laughs> นะครับโตแล้วท่านผู้ชมครับปลอดภัย 100% เป็นแล้วโตแล้ว แล้วก็ท่านเอาไปขยายได้เลยนะเอาไปปลูกลงดินเนี่ยยิ่งพุ่งเลยนะท่านผู้ชมนะครับเป็น หน่อที่แยกมาจากต้นแม่เนื้อเยื่อตอนนี้ต้นแม่เขา6 ปีแล้วนะครับ ออกลูกมาเนี่ยโอ้โหหวานกรอบอร่อยเลยนะสีสันสวยงาม นะแล้วก็แยกมานะครับแยกมาเนี่ยตอนนี้8 เดือนแล้วเนี่ยออกมานี่8 เดือนแล้วรากเดินเป็นอย่างดีนะครับคนใหญ่คนอวบสวยงามให้ท่านเป็นเจ้าของได้นะท่านผู้ชมนะเอานี่แหละให้เห็นเดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าสวยขนาดไหนท่านผู้ชมดูกันชัดๆเลย ให้ได้เห็นว่านะครับเขาสวยขนาดไหนเนี่ยนะแตกยอดแตกใบเป็นอย่างดีสวยงามเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ให้ความเจริญเติบโตแบบนี้นะ รอด 100% ท่านเอาไปไม่ต้องกังวลแล้วนะครับได้ของดีไป นะเอาของดีไปปลูกเถอะนะครับ เอาของดีไปปลูกแล้วจะไม่ผิดหวังนะให้ท่านได้สบายใจนะครับนี่ เป็นหน่ออินทผลัมนะท่านผู้ชมนะหน่อคือแยกมาจากต้นแม่เขานั่นแหละ <laughs> นะเอาลงดินแล้วจะโตไวกว่านี้ตอนนี้รากเขาเนี่ยวนอยู่ที่ นะครับที่ก้นถังนั่นแหละ นะรากวนอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละท่านผู้ชมครับ ว่ากันมานะ สั่งกันมา จะได้ของไปนะ อันนี้ผมส่งขนส่งให้ท่านได้อยู่ท่านผู้ชมนะค่าส่งแพงหน่อยเป็นภาระของผมไป นะครับเป็นหน้าที่ของผมเป็นภาระของผมไปค่าขนส่งแพงหน่อย แต่ก็ไปถึงมือท่านอย่างปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม นี่ หน่อเนื้อเยื่ออินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีแล้วก็สายพันธุ์ที่ มีเกณฑ์ส่งออกได้ด้วยนะครับนั่นก็คืออัมเอ็ดดาฮานท่านผู้ชม <coughs> นี่สายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานเกณฑ์ส่งออกได้เพราะว่ามาตรฐานในเรื่องของรสชาติสีสันโอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาดูในเรื่องของการ ดู การดูแลให้ดีนะครับการดูแลให้ดีเอาละท่านผู้ชมครับ นี่คือ ความสวยงาม ของหน่ออินทผลัมนะครับอัมเอ็ดดาฮานะเนื้อเยื่อนะท่านผู้ชมนะ นี่เรานำมาชำเป็นที่เรียบร้อย นะครับแตกยอดแตกใบสวยงามนะวันนี้ก็ถือว่า หลายเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้ว ให้ความงอกงามเจริญเติบโตเต็มที่แบบนี้ นะครับที่สำคัญคือไปถึงมือท่านเนี่ยนะ โอ้โหนี่แล้วผมจะใส่ถังไปกี่ถังอะเนี่ยสูงขนาดนี้ นะสูงมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าอย่างเต็มที่ก็2ถังนะท่านผู้ชมนะ2ถังนะส่งไกลๆเนี่ยส่งไปได้นะครับ นี่ คนใหญ่คนอวบเนี่ยเป็นแล้ว นะครับนะเจริญเติบโตเจริญงอกงาม 100% แล้วแบบนี้ ไม่มีห่วงไม่มีห่วง นะไม่มีห่วงแล้วไม่มีคำว่าผิดหวัง นะครับเอาไปไม่ต้องเสี่ยงแล้วท่านผู้ชมนะ แตกใบแตกยอดขนาดนี้นะครับแตกใบแตกยอดขนาดนี้แหละใช้ได้เลยนะครับสวยงาม ไคโตซานแผลงฤทธิ์นะครับ ไคโตซานชนิดเม็ดนี่แผลงฤทธิ์ดูสิท่านผู้ชม นะ ต้นใหญ่ต้นสวยเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมฮะ นี่อัมเอ็ดดาฮานนะครับต้นตัวเมีย ส่งตรวจ DNA ซะ หนามหนามหนามปากมือเลยเห็นไหม ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีตาย โตอย่างเดียว นะครับรากสวยๆรากยะขาวเชียวโอ้โหรากขาวเนี่ย นะครับขยับกันใหม่ นี่ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดนะครับอัมเอ็ดดาฮาน ลูกสีชมพูโรสสวยงาม นะครับดูคนใหญ่ๆนี่ยอดแทงยอดขนาดนี้สวยงามขนาดนี้เขียวปีอย่างนี้ บางท่านบางคนก็จะถามไอ้เชียนทำยังไงว่าเขียวไคโตซานท่าน ผมใส่ไคโตซานชนิดเม็ดนะ สั่งบ้างสิโอ้โหมันหนักท่าน <laughs> มันหนักถุงหนึ่ง25 กิโลผมลองส่งให้บางท่านแล้ว ปรากฏว่าราคาค่าขนส่งผมคิดท่านไป100 บาท ค่าขนส่งจริง140 บาท นะอันนี้ขนาดในกรุงเทพนะ ขนาดในกรุงเทพนะ ค่าขนส่ง25 กิโลอ่ะนะครับ140 บาทนะค่าขนส่งโอ้ เอางี้ คือผมก็เลยบอกว่าเอางี้ท่านหาของท่านไปเถอะ มีอะไรที่ใช้ดีของท่านท่านใช้ไปเถอะเพียงแต่ว่ากระผมเนี่ย นะ กระผมใช้ไปก็เพื่อจากอยากจะลองอยากจะรู้ ว่าประธานแกโม้เปล่าแกบอกว่าของแกดี ดีถึงขนาดปลูกตั้งแต่ใส่ตั้งแต่ต้นเล็กๆไปอนาคต ต้นมันสมบูรณ์มากมันจะออกลูกเป็นทวายเป็นไปได้สูงแกว่าอย่างนั้น นะประธานแกโม้งี้หมายถึงประธานบริษัท <laughs> โรงงานผลิตอะท่านผู้ชม แกเคยจ้างผมโฆษณาผมก็ไปใช้หลายหลายอย่างหลายที่ไปตรวจดูว่ามันดีมันก็ดีจริงของแกก็ได้ผมมาใช้กับอินทผลัมผมจะดูว่า มันดีแค่ไหนแต่ว่าต้นเล็กๆอะสวยงามมากเนี่ยเขียวปีเลยเห็นไหมเขียวปีเลย นะครับ เนี่ยขนาดหนาวมานะขนาดหน้าหนาวมายังเขียวขนาดนี้ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือปกติ ไอ้ต้นพวกนี้เนี่ย มันจะโดนราน้ำค้างนะ ราน้ำค้างเป็นเม็ดเยอะเลยแต่ว่าไอ้นี้ใช้ ไปเกี่ยวเปล่าไม่รู้ว่าผมรดน้ำล้างใบมันบ่อยมันก็เลยไม่ติดไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าว่า ได้รุ่นนี้นะครับสวยๆรุ่นนี้ราคาเดิมไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยน ราคาเดิมๆกันไปจัดกันไปให้ท่านไป อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดๆอัมเอ็ดดาฮานะครับต้นสวยๆ ทรงใหญ่ๆเอาตัวเมียไป สายพันธุ์ดีๆพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เอาไปนะท่านผู้ชมนะเอ้า ท่านก็สั่งกันเข้ามานะครับนี่สายนี้เลยใหญ่กว่านี้ก็มีอันนี้ผมเอาเฉลี่ยให้ท่านดูนะครับใหญ่กว่านี้ก็จัดท่านไปเลยนะส่งกันไปท่านสั่งกันเข้ามาส่งกันไปนะครับ ราคานี้ ยกเลิกโปรโมชั่นไปเพราะว่าต้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว <laughs> <laughs> บางท่านบอกว่าเฮ้ยสั่งเยอะเอาซะหน่อยที่คุยกันแล้วกันนะผู้ชมแต่ว่าเป็นพื้นฐานก็คือราคานี้ต้นเท่านี้แต่ถ้าว่าท่านสั่งจำนวนมากจำนวนเยอะแล้วค่อยว่ากันจัดแถมกันอะไรยังไงก็ค่อยคุยกันเนาะการซื้อการขายมันคุยกันได้นะมันไม่มีอะไรตายตัวหรอกนะครับเอาเป็นว่าคนขายเขาดูว่าเขาจะเหลือกำไรหน่อยเขาก็จะพูดจะคุยเขาเอาตามนี้ก็ได้นะส่วนคนซื้อท่านบอกว่าก็อยากได้แบบนี้ซื้อมาขนาดนี้แถมกันหน่อยได้ไหมล่ะก็คุยกันเห็นไหม คุยกันเสร็จปุ๊บเราก็จัดส่งให้นะใบรับรองส่งไป มีอะไรโทรศัพท์มานะครับโทรมาหากันไลน์มาหากันส่งข่าวกันด้วยนะเอ้า สายพันธุ์เด็ดๆอัมเอ็ดดาฮานนะครับสนใจก็สั่งกันเข้ามาเลยท่านผู้ชม
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชม ทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหา พักผ่อนสุขสมอุรา เรามาเที่ยวไทย